สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ PTT นะครับผม อันนี้เราอยู่ในกราฟ Time Frame มันนะครับผม เราจะเห็นได้ว่า PTT เนี่ย sideway down ลงมาเนี่ย โหยาวนานมากนะครับผม sideway จนทะลุ เอ่อเอ่อ sideway down เนี่ยลงมาจน ตอนนี้ราคาอยู่ ลงมาทำ low สุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ โอ้โห <laughs> เนี่ย sideway มาแล้วถึงแม้เขาจะหลุดกรอบ sideway down นะ แต่เขาก็ยังทำ low ใหม่อยู่ ผมกาง volume profile นะครับผมจะเห็นได้ว่าแถวๆสามสิบสามบาทจุดเจ็ดห้าเนี่ยโซนนี้เป็นโซนที่มีปริมาณการซื้อขายสูงสุด นะครับ เพราะฉะนั้น PTT เนี่ยหลุดราคานี้ลงมาเนี่ย เวลามันหลุดเนี่ยมันจะหลุดยาก แต่ถ้าเกิดมันหลุดลงมาแล้วเวลาจะขึ้นก็ขึ้นยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญ ของ PTT อีกแนวต้านหนึ่งก็คือ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า อันนี้เรามองจาก time frame มันนะ เดี๋ยวเข้ามาดูที่ time frame day นะครับ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้เป็นเส้นสีดำนะครับ อ่ะ เข้ามาดูดิ ใน time frame day ก็จะเห็นได้ว่า PTT เนี่ยโดนเส้น เอ็ม เอ สองร้อย กดแบบ อ่ะ เคยทะลุขึ้นไปแหละ จังหวะนี้มันน่าเข้านะ จังหวะที่เขาทะลุขึ้นไปเนี่ย พอเขายืนอยู่บนเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ดูตรงเมาส์ผมนะ แล้วเขาก็หลุดกรอบ sideway down แล้วด้วย คือมันน่าสนใจอ่ะ แต่ถ้าเกิดมันหลุดเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ลงมาใหม่เราก็ต้องคัดนะครับ อืม มีขึ้น เอฟ ดี มาแล้วก่อนหน้าวันที่หกมีนานะครับ จ่ายปันผลจริงวันที่ ยี่สิบเก้า ปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ว้าว <laughs> ปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ต่อหุ้น ว้าว โอ้โห แผนคราวที่แล้วนะครับ ผมเข้าตรงบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ตัดขาดทุนอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า ถ้าขาดทุนก็ขาดทุนอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบ ตังค์นะครับผม นะ แล้วเรามา take profit เนี่ย อยู่แถวๆ สามสิบห้าบาท ถ้าขึ้นมาจริงก็มีพื้นที่ทำกำไรอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่มันหลุด มันหลุดเราก็ต้องออกนะครับเพื่อนๆ และถ้าสมมุติราคาของเขาเนี่ยกลับมายืนได้บริเวณ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า ตังค์เนี่ย แผนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ในเมื่อเขาหลุดเราก็ต้องคัดนะครับ อืม ก็ต้องตัดขาดทุนเนาะ โอ้ย นะครับ PTT โดนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย กดอยู่ ก็ wait and see อ่ะ เพื่อนๆ ดูใน time frame มันนะ ถามว่าเขาลงได้ไหมมันลงได้เลย ลงได้อีกนะ เนี่ย อีกโซนหนึ่งที่เขาเคยมาทิ้งแท่งเทียนไว้เนี่ย ยี่สิบสามบาท แถวยี่สิบสาม แถวยี่สิบสามบาท ยี่สิบห้าตังค์แถวเนี้ย ลงมาได้นะ อืม มัน มัน มันสามารถลงมาได้ แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะ อืม เพราะฉะนั้นต้อง wait and see นะครับ PTT โอ้ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะครับ ถ้าจะหาจังหวะเข้าก็ time frame day ให้มันยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ก่อน ถ้าเกิดมันหลุดเราก็ตัด ต้องมีจุดตัดขาดทุนนะเพื่อนๆ อืม เพราะว่า PTT นี้ก็ยังคงทำโลใหม่ โลแล้วโลเล่าอยู่นะครับ อืม โอเค โอเค เรามาดูที่งบการเงินเขาหน่อย มาดูที่ราคาแล้วก็งบการเงินเขาหน่อย เรามาที่งบการเงินกันเลยดีกว่า ปีหกสามนะครับ กำไรสุทธิอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ปีหกสี่นี้เป็นแสน ปีหกห้า เก้าหมื่น ปีหกหกเป็นแสน ปีหกเจ็ด เก้าหมื่น นะครับผม เฮ้ย มาดูที่ราคาดิ เรามาดูที่ผลประกอบการสำคัญนะครับ เนี่ย เริ่มตั้งแต่ปีหกห้าเนี่ย รายได้รวมของเขาเนี่ยมันเริ่ม drop ลงมา ปีหกหก drop ปีหกเจ็ด drop นะครับ แต่กำไรต่อหุ้นในปีหกหกดีกว่าปีหกห้าแต่ปีหกเจ็ดมาก็ drop นะครับ Price to book value ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ถามว่าคุ้มไหม ถามว่าถูกไหมก็ถูกดิ ก็เอา เจ็ดสิบสอง ตังไปแลกเงินหนึ่งบาทได้อืม พี อี นี่อยู่ที่ตรงนี้ เก้า เท่านะครับ อัตราปันผลตอบแทนอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสี่ โอ้ เนี่ย ก็ยังยังบอกนั่นแหละ บาท ก็อ่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาปันผลบาท สามสิบ ตังค์ต่อหุ้น รอบนี้เขาปันผลอยู่ที่เท่าไหร่นะ บาท สามสิบ ตังค์ต่อหุ้นเหมือนกัน โอ้โหหวานเจี๊ยบ นะครับ ถ้ามีแสนหุ้นนี้ก็ได้เงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น อ่ะ แล้วก็หักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือกำไรเอ่อก็จะเหลือเงินสดที่จะเข้าบัญชีเราเน้นๆนะครับ นะ ปันผลดีนะครับผม Price to book value ตอนนี้เทรดต่ำ book ราคาตอนนี้มันต่ำ book นะครับ เก้าปีคืนทุน อืม แต่ราคายังไหลลงอยู่นะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไหลลงลึกขนาดไหนเนี่ย แนวรับล่างสุดของเราเลยก็อยู่แถวๆยี่สิบสามบาทนี่แหละ ยี่สิบสามบาทหน่อยๆนี่แหละนะครับ อืม สำหรับ PTT อ่ะ ลืมลืมลืม เดี๋ยวมาดูงบกระแสเงินสดเขาหน่อย <coughs>
อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมอ่าเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดี พื้นฐานไม่ดี ดู ดี อี ยังไง ดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมอ่ะลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
งบกระแสเงินสดนะครับผม เงินสดสุทธิจากการดำเนินงาน โอ้โห สามแสนกว่า สามแสนเจ็ด โอเค นะครับ เทียบกับปีหกหกก็ drop ลงมานิดเดียวนะ เงินสดสุทธิการลงทุนก็ ติดลบ เพิ่มขึ้น เขาก็ลงทุนเพิ่มขึ้นแหละ ลงทุนอะไรบ้างก็ต้องเข้าไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งไปหาข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ผมมาดูคร่าวๆ เงินสดสุทธิจากการจัดหาเงินนะครับผม ติดลบเพิ่มขึ้น อันนี้ มันดีนะ เนี่ยถ้าเกิดมันบวมมาอย่างปีหกห้าเนี่ย ปีหกสี่เนี่ย เออ มันมันต้องมีคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ย คุณไปทำธุรกรรม จัดหาเงินจากไหน สถาบันการเงินไหม ออกหุ้นกู้หรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดมันติดลบอย่างเงี้ย อย่างปีหกเจ็ดเนี่ย ผมโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูดิว่า PTT เนี่ยเขา มีเอาหุ้นไปตึงไหม นะ นะครับ PTT PTT อ่า PTT อยู่ที่ลำดับเจ็ดร้อยสิบสามนะครับผม หุ้นที่เขาไปวางประกันในบัญชีมาร์จิ้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านเก้าแสนกว่าหุ้น คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ หลักทรัพย์ทั้งหมด ที่บริษัทเขาจำหน่ายได้ ไม่มีนัยยะฮะ ไม่มีนัยยะ ปลอดภัยดี ยังไม่มีอะไรน่ากังวล นะครับ อ่ะโอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปราคาในกราฟก่อน สรุปก็คือ PTT นะครับผมต้องรอให้เขาเนี่ย ขึ้นมายืนแถวสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้านี้ก่อน อ่า ถึงตอนนั้นเนี่ยเขาจะมาวัดรอมาวัดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้แผนเดิมเลยก็ได้ เข้าไปตรง สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ตัดขาดทุนอยู่ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ เทคโปรฟิตแถว สามสิบห้า บาท หรือไม่ก็ สามสิบหกบาทห้าสิบ ตังค์ได้เลยนะครับ แผนเดิมนะ เข้าอีกสักครั้งนะนะครับผม <laughs> โอเค นะ สำหรับ พี ที ก็ จบเพียงเท่านี้ สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนอครับ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ ก็ขอความกรุณากราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากขอหุ้นเข้ามาก็ โพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับ ผมผมจะได้นำหุ้นตัวนี้มาเปิดกราฟแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดกันย้ำ แชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ผมไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใดนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอความกรุณาด้วยนะ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับผม